มีใครจะตีมอยู่ปะวะ เนี่ยหมอเกตดูหมอเกตก่อน ขอนั่งดูด้วย
เอ้ยกูบอกให้นะวิวิกูบอกให้นะวิธีการเล่นแม่งละเอียดชิบหายอ่ะแบบแบบละเอียดแบบ
ไม่จริงๆอ่ะไอตอนจบไฟเสร็จอ่ะเราต้องไม่รีบห่อด้วยเราต้องพร้อมกันแล้วเปิดวงก่อนใช่ไหมพี่ตอนที่ผมสังเกตละเราห่อเปไม่ได้มันต้องห่อ
คือเมื่อกี้นะถามหน่อยไอไอไอวงอะไรตรงนั้นนะมันอยู่ที่ใคร
แท็กใครอะแท็กใครผ่านสอนอไปอะ
วงอะมันอยู่ที่ใครวะ
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดอยู่
ปักไม่ได้
อยู่อยู่กับบอสป่ะเห็นพี่ฟ้า
ปักไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเราปักไปพลาดไปตรง
หมอเกตบอกว่าวิธีเล่นละเอียดแต่สำหรับผมมันไม่ได้ละเอียดเลยด้วย ใช่ปะพวกเราดูกันแต่มันไม่ได้ละเอียดแต่หมอเกตคือคนคนที่เล่นเป็นแผนนะนึกภาพออกปะเขาจะมองว่ามันอาจจะละเอียดก็ได้นะนึกภาพออกปะ คือหมอเกตสำหรับพวกเสียไม่ได้อะคือเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นกันเป็นแผนตลอดอะ ได้มันอาจจะต้องใช้แผนอยากรู้ว่าเขาจะใช้แผนแบบไหนในการเล่นเหมือนกันนะเอาจริงๆอะ
หกคันพี่
เจมารับหน่อยเจที่แลบเจ
อ่าพี่ส่งพี่ส่งพี่ส่งจีมาหน่อย
ตีตีชุบชุบห่อห่อเราแผนเออเราไม่มีอะไรเลยตีตีชุบชุบห่อห่อ
เพื่อนอยู่เพื่อนโดนคาตีนอยู่พี่ส่งมาทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปรับเองแป๊บเดียว
ไม่มีโทรศัพท์อ่ะดิ
ตาสีมปะตาสีมปะ
ผมไม่มีปืนด้วยเดี๋ยว
ตาได้ใบตีปะ
เราหาเพื่อนเองเหรอชื่ออะไรนะ
เนี่ยข้างในนะพี่พี่บอลเลอร์เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างในอ่ะในอุโมงค์เนี่ยพี่โดนคาตีนอยู่
พี่ด
อยู่ข้างในเนี้ยผมไปรับเพื่อนก่อนพี่ไปรับให้หน่อยผมไม่มีปืนเอ้ยเพื่อนมันมาห้าคัน
ขอเหรียญเงินหน่อยพี่
พี่บอลเลอร์ที่พี่เข้าไปอ่ะเพื่อนมันมานะหกเจ็ดคันเลยเต็มเลยอยู่โรงพยาบาลแฟมพี่เพื่อนมันเป็นสิบคันเลย โรงพยาบาลแฟมนะพี่เพื่อนมันอ่ะเป็นสิบคันเลย
ไอ้ตามอยู่ในเทปปะว่าผมเข้าไปคุยกับน้องดิ
จะไฟใหญ่ไม่ใช่หรอ
ไฟใหญ่เราก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว บอกแล้วบอกแล้วไอ้บอสไปส่งเขายังบอส
ไม่เขายังไล่เราอยู่เลย
ยิงผมอยู่เลยเนี่ยมัน
พี่มันซ้ำมันมันซ้ำผมนะมันมันไม่ปล่อยนะพี่
ไอเจโดนอยู่ไฟใหญ่หน้าโรงพยาบาล
ครับ
เยอะมาก
ตามไม่อยู่
ไอ้เห็นน้องพี่บอกว่าเองพวกเองยังไล่ไล่กระทืบมันอยู่เลยอ่ะเอาไงอ่ะ
อ่ามันมันมันมีเคสไอ้เนี่ยพี่เคสเก่าอยู่อ่ะพี่
เอานั้นเคสเอาเคสเก่าให้หมดก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่ได้
ได้ได้พอเคสเก่าหมดปุ๊บแล้วก็ช่วยกันแล้วก็ปล่อยเนาะ
เล่นเมืองเราต้องประเมินหน้างานตลอดเวลาเล่นแฟมต้องไปอุ้ม ต้องไปอุ้มตัวหลุดอ่างั้นเกมร้อย
เฮ้ยนั้น
คือ
นั้นไปเลยไปเลยเพราะว่าเอาให้เคสเคสเก่า
คืออุ้มตัวหลุดเดี๋ยวนี้มันมันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วเว้ยเพราะอะไรรู้ปะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านี้ตำรวจอะตำรวจไม่ตำรวจมันก็โหดแหละแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราอุ้มสองสามเคสแล้วก็เล่นแถวบ้านไงตีตำรวจเป็นพัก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  อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันทำไม่ค่อยได้แล้วในเมื่อตำรวจมันมันเริ่มแข็งแข็งขึ้นอะ แต่อันเนี้ยมันมันผมว่าอันเนี้ยมันยากไปเพราะว่า เอ็ม เค ทู เว้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งมันยากไงเพราะว่าอยู่ดีมันยิงป้งปังป้งปัง รถบนรถเลยอะแบบยิงแบบล่วงล่วงเลยอะเห็นปะจังหวะที่มันยิงอะมันรัวแบบ รถคันหนึ่งมันอุ้มใช่ไหมผมเห็นคนถือ เอ็ม เค ทู ใช่ปะมันยิงป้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 งแบบเศษกระสุนกระเด็นอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยที่เขาตั้งกฎมาเนี่ยมันมัน มันทำให้ตำรวจไอเนี้ย เล่นง่ายขึ้นเว้ยไอ เอ็ม เค ทู สิบห้ากระบอกอ่ะ อันเนี้ยคือคือยากเว้ยแล้วยิ่งยิ่งตำรวจสามสิบห้าคนนะยกตัวอย่างนะตำรวจสามสิบห้าหมอสิบเท่ากับว่าในแก๊งไม่ในในเมืองไม่มี story เลย แล้ว ปกติอะตำรวจอะมันจะไม่ค่อยถึงหรอกสามสิบห้าน้อยครั้งมากที่จะถึง ถึงเนี่ยคือ story ใหญ่ของในเมือง ซึ่งเป็น story ใหญ่ที่เราเคยผ่านมาเราจะไม่ค่อยอุ้มตำรวจขนาดนี้เราจะแบบตีๆไปอะแล้วก็ปล่อย แต่เนี้ย เอ็ม เค ทู อะดิประเด็นหนักเลยอะ เนี่ยไปกันละไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยวิวสวยจัด
ลงไหนลงไหน
ไอ้เหี้ยวิวสวยจัดบนเนี้ย วิวสวยจัด
เราเราเราลงตรงหน้าแลนลงตรงหน้าแลนเลย ลงตรงหน้าแลนดีกว่าฟ้าลงตรงหน้าแลนเรา
หน้าแลนหน้าแลนมารวมหน้าแลน
วอเลยวอลงให้หมดเลย
มาลงนะพี่หน้าแลน
ไอ้มามามาหน้าแลนเลยมึงลงหน้าแลนเลยคนน้อย
ไอ้เหี้ยมุมเหี้ยจัดไอ้สัตว์
รอมายังรอเอ้ย
ไอ้เหี้ยมุมเหี้ยจัดตรงเนี้ย
มันลงนะ
ไปให้ไปรับโรงพยาบาลอ่ะ
เหี้ยรถมารับหน่อยโรงพยาบาลเนี่ยเนี่ย
ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
แตกแตกมารับหน่อย
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีกเอาเดียวดิปืนมาล่วงล่วงสองตัวแล้ว
ล่วงล่วงมันล่วงเพื่อน
ไอ้ปืนไอ้อยู่ไหนหมดอ่ะโค้ดอ่ะใครยังไม่มามาไว้ดิ
ไปปั๊มธนาคารนะอยู่แลบแล้วเฉินแลบบ้านเราเนี่ย
ขับเข้ามาในทางดิ
เออกี่เคสหนึ่งเคสครับหนึ่งเคสเป็นเคส crash แสดงว่าถ้าเป็นเคสจริงๆไม่เอ่อเลยครับในการอุ้ม ไม่เอ่อเลยไม่มีใครเอ่อเลยครับฝั่ง ฝั่งสีขาวแก๊งแก๊งในเมืองเราฮกซุนก็ไม่เอ่อ แก๊งเขาก็ไม่เอ่อ เพราะว่าฮกซุนก็น่าจะไม่เคยเจอ เอ็ม เค ทู ของตำรวจเหมือนกันอะ
ผมยากันผมยากันผมยากันต้องยิงมันต้องยิงมันนะพี่ทอยพี่ทอยยิงมันยิงมันยิงมันผมยาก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 ัน
ให้ชุบเพื่อนดิตรงกลางชุบเพื่อน เฮ้ยมีใครยังไม่มามั่งให้ไว ไหวไหวคืนแล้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 วดูรอบนอกด้วยดูรอบนอกด้วย ปืนเปลี่ยนมีดลงไปช่วยเพื่อนหน่อยปืนเปลี่ยนมีดลงไปช่วยเพื่อนหน่อย ลงไปเป็นตัวชุบหน่อยปืนน่ะอย่าเยอะ
ปืนตกปืนตกอีกปืนมันตก
ตกปืนมันตกอีกหน้าธนาคารเราเลยดิไม้มาซ้ำหน่อยนะ
ปืนตกปืนตกปืนตก
เหลือปืนเหลือปืนแท็กอีกคันนึงหน้าธนาคารไม่หน่อยไม่ได้
อยากกันหาไม่เจอหมอแค่ได้ <laughs> อยาก ของในตัวเยอะจัดหาไม่เจอ
หน้าแลนและหน้าแลน
หาไม่เจอยากัน หาไม่เจอยากันนี้
ชุบชุบกินยากันนะกินยากัน โอ้ยิงมันนะดิ สวย
ตกตีปืนตกตีปืนตกตีปืนตกตี
มาแจกมาเนี่ยไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแก๊งกันกากเลยเล่นได้แค่นี้เหรอเป็นเจ้าบ้าน
ไอ้เหี้ยตา
เจ้าบ้านมาเล่นได้แค่นี้เหรอ
ไอ้ตาบัฟ ไอ้ตาบัฟไอ้เหี้ยกูจะหลุด
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งห่วงบัฟนะดูเพื่อนด้วย เฮ้ยใครใครใครมีฮาคีอ่ะใครมีฮาคีอ่ะมึงอย่าลืม มึงมารอมารอมารอมันจะ โอเค
ตรงนี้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 ไอ้นี่สลบสลบ
ออกเต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมา
อย่าขึ้นรถเขาอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ
เฮ้ยรถใครวะที่กูยิงอยู่ป้าตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอ้ยใครหัวใคร
เข้าวอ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 เข้าว
ฮกซุนก็โดนด่าวันนี้แหละ ไม่ฮกซุนมันไม่ได้มา
เข้าวอดี
ฮกซุนมันไม่ได้มาทั้งแก๊งครับต้องต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่ามันก็มาประมาณยี่สิบคนอ่ะ มันไม่ได้มาทั้งแก๊งแต่ถ้ามันมาทั้งแก๊งเนี่ยมัน รอมอรู้มืออยู่อ่ะมันแข็งแข็งเป๊กเหมือนหินนะไอ้เหี้ย มันรวมมามันรวมกันมา ขนาดพวกผมไฟผมยังแย่เลยนะกับฮกซุนอ่ะ
เปิดเลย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 ไปไปห่อหอยหมดเลย ห่อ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 
ไอ้ลิกไอ้ลิกก็บอกว่ากูเที่ยวอยู่กูก็โดนด่าไอ้เหี้ยลิกบอกว่ากูอยู่ไหนกูก็โดนด่า ไอ้เหี้ยลิก กูต้องสาวไอ้เหี้ยลิกที่บ่ายเลย
ไม่เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงโทรศัพท์
โอ้ยเหี้ย
อุ้มไหมพี่
ฮัลโหลครับ
รีไฟใหม่ ฮัลโหลครับ
ครับครับว่าไงครับ
อุ้มไหมพี่หรือว่ารีไฟใหม่
มันมันมันไฟใหญ่ไปแล้วอ่ะน้องไฟใหญ่
ออกนะเพื่อนรอออกแล้วแต่พี่เลยพี่แล้วแต่เลยพี่
ได้ได้ครับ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 
มาอยู่ไหนใครพังซ่อมรถเข้าวอ
เจอยู่ไหนน้องชายเจ
ไอ้ยมึงรอออกพร้อมกันอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งรีบบอกนะซ่อมรถอย่าเพิ่งรีบออก
มีเวลาอีกสามนาที
เร็วๆใครใครไม่มีใครไม่มีศพมาเอาศพไป
หลังไฟมีกลางไฟก็มีนะ
ผมเล่นเป็นหน่วยบริการให้
ใช่ใช่เล่นเลย อุ้มไปเลยตัวตัวปืนอ่ะบางบางตัวมึงจะช่วยเพื่อนก็
เจอยู่ไหนเจ
เอ้ยแลนแดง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  แลนแดงพวกคุณมันอยู่มาดิ
เรายิงตำรวจออกนอกวงไม่ได้นะ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนแลนแดง
เฮ้ยมึงอย่าพึ่งนะเร็ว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 
แม้ฮกซุนมันขึ้นหนึ่งศูนย์ไหมไม่รู้อ่ะ ต้องรอไอ้ลิกอ่ะไอ้ลิกมันกลับเดี๋ยวมันมันโดนมันโดนปลดแบนไปแล้วไอ้ลิกอ่ะ ไอ้ลิกมันโดนปลดแบนไปแล้ว น่าจะโดนวันที่สองวันที่สามมั้งผมไม่แน่ใจว่ามันโดนปลดแบนวันไหนอะไอ้ลิกอะมันกลับมาลั่นแล้วเด็กไอ้เหี้ยลิกอะมันบอกว่า ลูกพี่มันกลับมามันจะใส่สูทดำอะ มันก็หาเรื่องหากูอย่างเดียวนะไอ้เหี้ยลิกเนี่ย
ต้องออกพร้อมกันนะตำรวจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใกล้ใกล้เสร็จยัง
มึงดูดิกูกับฮกซุนก็เป็นมิตรกันนะเว้ยตอนเนี้ยเราก็แข่งร่วมกันนะมันก็ยังจะมาหาเรื่องกูอีกเนี่ย ไอ้เหี้ยลิกอะเออมันบอกมันกลับมามันจะใส่สูทดำก็เมื่อวานเนี้ยพวกมันบอกผมอยู่ กูก็อยู่กับมันดีๆนะเว้ยอยู่กันแบบ เอ้ยน้องลิกฮกซุนทุกคนรักฮกซุนไอ้เหี้ยลิกกลับมาเนี่ยเตรียมตัวเลื้อนใส่พวกกูอีกแล้ว
ก็มันมันมันใหญ่ไปแล้วน้อง
เฮ้ยพี่เอาเอาศพมันมาให้ผมศพมันดิพี่
เงียบเงียบแป๊บนึงถ้ามึงโดนยิงยางมึงไปเข้าไปในฮาคีใหม่อีกรอบไปปั้มได้ ฟังกูท่านโดนยิงยางโดนมันไล่อะไปปั้มได้มันเข้าไม่ได้ตำรวจอะ
เจเจเจ
ครับพี่
ถ้าเกิดไม่อุ้มอ่ะเล่นบริการเพื่อนได้ป่ะสมมติใครใครเข้าคุกแบบมึงรอรับเลยรอช้อนเรื่อยๆเพราะว่าตำรวจ
ไม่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 มีศพให้อุ้มมาใช่ไหมเนี่ยศพใครอ่ะพี่
ตำรวจเขาไล่โหดแล้วมึงปล่อยให้ตำรวจเขาไล่ไปเลยไอ้นี่อะไรไปเลยเราบริการเพื่อนเอา แลนนะดักแลนอ่ะดักดักที่เบิกรถทุกที่
คนคนมีปืนอาเทียศพให้เจอุ้มสักศพมาแล้วพี่
ได้ศพมาแล้วพี่ได้ศพมาแล้ว
มึงว่าเคสเราเหนื่อยว่ะ เหนื่อยอ่ะ
พี่ชนตลอไม่ได้
ขอนั่งดูเหอะ ไม่ไหววะเหนื่อยชิบหายอะไอ้เหี้ยเล่นกับ
มันหน้าแลแดงตัวนึงแลแดงแลแดงแลแดง
ดูพวกนี้ดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลยนะ
ที่ใกล้ที่สุดอ่ะ
นี่ไปอย่างหนึ่งไม่รัดเข็มขัด ไม่รัดเข็มขัด นี่แหละเช็คอินแฟมไม่สัตว์
ป่วยเอ้ยหาสลับไม่ได้
เช็คอินเช็คอินจ้า เช็คอิน
โหล็อกกูแพ้แล้ว
เช็คอิน เช็คอิน เช็คอินยังไงอ่ะ
เหมือนกับตกตกลงไปป่ะครับเหมือนเหมือนตก
ได้กินยากัน
ไม่ไม่กินครับไม่กิน ตกไปข้างล่างป่ะครับ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
มันไม่ โดนจับแล้วนี่ครับนั่นน่ะ โอแดงอะครับโดนจับไปแล้วครับ เอามาถึงคนอุ้มใช่ไหม ไอ้โก มึงเป็นไรอะตกรถอะ มึงลืมรัดเข็มขัด
มันไม่มีเสียงแจ้งเตือนใครจะไปรู้ ไม่ยิงกูอย่างเดียวก็
โกมึงอย่างนี้มึงมึนนะเว้ยมึนมึนเหมือนไอ้ฟิกเลยนะเว้ยโก
กูจะหลุด
แล้วเตียงนอนมันต้องทำไงวะ
แล้วไอ้แล้วไอ้โกไอ้โกนี่แบบว่าตีมึนนะเว้ยไอ้เหี้ยตอนแรกตอนแรกหมอ หมอเกตคิดว่ามึงอาจจะบั๊กเว้ยไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้รัดเข็มขัด
อ๋อครับผมขอไอ้นี่หน่อยได้ไหมอ่ะไอ
เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนอธิบายก่อนตรงนี้
ครับครับ
คือ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
ตำรวจจับมันสามารถว้าไปได้โดยทำการเสียเงิน
ว้าไป
ว้าไปในคุกได้
ว้าไปเพื่ออะไรครับ
ไปกระทืบไปในคุกไงคือจริง ๆ แล้วอ่ะเราโดนเจลอ่ะจริง ๆ เราต้องไปไปอยู่ในคุก
อ๋อ แต่วันแข่งนี่ก็ไปอยู่ในคุกใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวจะแยก
เฮ้ย
แล้วอย่างนี้คือไอ
จะหลุด <laughs> มันไม่มีเสียงเตือน
เตียงนอนกับเตียงเตียงนอนกับที่อาบน้ำผมหมดนี่
นี่ไง
นะครับ
คือในแฟมเนี่ยผมจะบอกให้การที่ไม่มีเสียงเข็มขัดเนี่ยผมมองว่ามันมันดีนะเว้ยเพราะว่ามันมันทำให้คนน่ะ แบบ <coughs> ให้คนน่ะ ระวังตัวเองเสมอเว้ยอย่างประเทศอื่นมันก็จะมีเสียงใช่ไหมล่ะ แต่ผมอะต้องต้องไม่มีเสียงนะผมมองว่ามันดีอะดูป่ะปะแบบ feel แบบมึงต้องดูตัวเองอะเวลาผมขับรถหนึ่งครั้งเวลาผมอุ้มนะทุกคนจะได้ยินเสียงผมรัดเข็มขัดถอดเข็มขัดอยู่ตลอดเวลานะกึบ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 อยู่นั่นอะเพื่อเช็คตัวเองตลอดอะไม่ลองสังเกตผมดีๆดิเวลาผมไปเนี่ย ผมจะเช็คตัวเองตลอดเลย
พี่เกตต่ออะไรผม
กึบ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 อยู่นั่นอะ
หนึ่งแปดสี่